สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับไก่อีกแล้วนะคะ วันนี้ไก่จะมาบอกข่าวดีทุกคนค่ะ ก็คือประเทศออสเตรเลียกำลังจะเปิดในวันที่ 1 ธันวาคมนี้แล้วนะคะทุกคน
ค่ะทุกคนไก่มีอะไรจะบอก คือที่ไก่บอกว่าเขาจะเปิดประเทศวันที่1ธันวาใช่ปะ คือวันที่ไก่อัดกับวันที่ไก่ตัดเนี่ยมันคนละวัน ซึ่งวันที่ไก่อัดเนี่ยเป็นวันที่เขาประกาศว่าเขาจะเปิด ประเทศอะวันที่1ธันวา แล้วหลังจากนั้นประมาณ 2-3 วันทุกคนไอ้โควิดตัวใหม่มันก็เข้ามา แล้วตอนนี้เขาก็เลยเลื่อนเวลาเปิดไปเป็นวันที่15ธันวา ทั้งนี้ทั้งนั้นไก่ก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าfinger cross นะคะ คือไม่รู้จริงๆว่ามันจะเปิดหรือไม่เปิดยังไงก็ดูคลิปนี้เตรียมตัวไว้นะทุกคน ไก่จะพูดถึงเมืองไหนที่เราควรจะมาดีเรียนภาษาเมืองไหนที่เหมาะกับการขอ PR หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ติดตามนะคะ ดูกันให้จบนะ
ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ไก่ได้รับมาจากเพื่อนๆหลายๆคนนะ ว่าทำไมไก่ถึงไม่เอา sponsorship ดีใจมาก รู้สึกตื่นเต้นมาก เพราะว่าเนื่องจากว่างานที่ไก่ทำอยู่ร้านที่ไก่ทำอยู่อะโดยปกติแล้วอะจะมีเพื่อนร่วมงานมาจากทุกประเทศเลยทุกคน แต่ในช่วง 2 ปีให้หลังมาเนี่ยที่เกิดโควิดขึ้นอะค่ะ มันจะมีแค่พวกไก่อะที่ทำงานอยู่ก็คือเพื่อนอีก2คน แล้วก็ตัวไก่เอง หรือแม้กระทั่งว่าอาจจะเป็นเพื่อนจากสาขาอื่นมาวนเวียนกันไปบ้างนะคะ เราแทบจะไม่ได้รับพนักงานใหม่เลย โดยปกติแล้วเวลาที่ไก่ทำงานร้านเนี้ย จะมีเด็กมาจากหลากหลายประเทศมากๆทำงานอยู่ด้วยกันนะคะ แต่ทุกคนก็จะคือเข้าออกเข้าออก เด็กฝรั่งบางคนส่วนใหญ่เขาจะมาเป็น working holiday visa ถ้าเกิดเขาอยู่ในประเทศที่มันของง่ายๆเขาก็จะมากันแบบนั้นนะ แล้วบางทีที่เขามาถึงเนี่ยเขาก็จะทำงานกับเราแค่ประมาณ 2-3 เดือน หรือ 6 เดือนแล้วแต่หลังจากนั้นเขาก็ต้องไปฟาร์มไปทำงานที่ฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็เลยจะทำให้ไก่อะได้เจอคนมากหน้าหลายตามาจากหลากหลายประเทศ เจอคนหลากหลายรูปแบบหลากหลายประเทศมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้คนดีเนาะในวันนี้นะคะ ไก่ก็เลยจะขอบคุณทุกคนอยากจะมาขอบคุณทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอที่ผ่านๆมา 2-3 คลิปให้หลังมาเนี่ยนะที่ไก่ทำได้รับ feedback ดีมากๆ ไก่ก็รู้สึก happy ที่คอนเทนต์ของไก่คลิปวิดีโอของไก่ได้เป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะคะ คำถามยอดฮิตเลยนะที่ไก่ได้มาจากเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็คือควรจะไปเมืองไหนดีที่เหมาะกับการทำงาน หรือควรจะไปเมืองไหนดีที่ทำให้เราเก่งภาษามากขึ้น วันนี้ไก่จะมาตอบคำถามนี้นะคะคำถามตอนท้ายด้วยว่าทำไมไก่ถึงไม่เอาสปอนเซอร์ที่ร้านนะคะ ส่วนตัวไก่นะคะทุกคนไก่เคยไปที่เมลเบิร์น ทัสมาเนีย บริสเบน โกลด์โคสต์แล้วก็ซิดนีย์นะคะ ทำไมไก่ถึงเลือกมาซิดนีย์ไก่อะต้องบอกก่อนว่าไก่เคยไปเมลเบิร์นมาแล้ว ตอนนั้นไก่ไปแบบไปเที่ยวนะคะ แล้วไก่ก็รู้สึกว่าไก่ชอบมากๆ ไก่ชอบความเป็นออสเตรเลียของเมลเบิร์นมากๆ มันดูเป็นเมืองที่ ไม่เร็วเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไป แล้วทำไมมีคนถามแล้วทำไมไก่ถึงตัดสินใจมาซิดนีย์เพราะว่าไก่เคยไปเมลเบิร์นแล้ว แล้วไก่ก็เคยบินมาซิดนีย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งตอนนั้น ไก่มีความรู้สึกว่า ไก่อยากมา Explore ที่ใหม่ๆ อยากมาเจออะไรใหม่ๆ ที่ไก่ยังไม่เคยเจอ ตอนนั้นไก่เลยตัดสินใจ บินมาซิดนีย์แล้วไก่ก็มาอยู่กับพี่ชายนะคะ แล้วหลายๆคนก็เข้าใจว่าไก่อะได้รับสปอนเซอร์จากพี่ชาย ความจริงแล้วไม่ใช่นะทุกคน ไก่จ่ายเงินมาเองนะคะ แล้วไก่ก็แค่ ขอไปอาศัยอยู่กับพี่ชายไก่ประมาณ 2-3 เดือนตอนนั้นนะ แต่ไก่ไม่ได้อยู่ฟรีนะคะ ทุกคน ไก่ก็ช่วยพี่ชายจ่ายด้วย ซึ่งเหตุผลหลักที่มาก็คือเพราะว่ามีพี่อยู่ที่นี่แหละค่ะ แล้วก็ ตอนนั้นลังเลว่าจะไปอเมริกาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่แม่ก็บอกว่าเขาสบายใจมากกว่าถ้ามาอยู่ตรงนี้ เผื่อมีอะไรฉุกเฉิน จะได้ตามกับพี่ชายเราได้นะคะ ต่อไปทัสมาเนียนะคะ ทัสมาเนียเนี่ยไก่เคยไปเที่ยวกับเพื่อนเนี่ยประมาณ 1 อาทิตย์ มันเป็นเหมือนแบบธรรมชาติเยอะมาก จำได้ว่าตอนลงเครื่องอ่ะหนาวมากๆ แล้วก็ ฝนตกบ่อยมากทุกวันเลยที่ไป ตรงทัสมาเนียมันก็จะเป็น feel ภูเขา เป็น feel ธรรมชาติ ผู้คนที่อยู่ในเมืองที่ไก่เคยไปเดินในเมืองกับเพื่อนก็โอเคนะ หมายถึงว่าเขาก็เป็นเมืองที่ slow life อะทุกคน เป็นเมืองที่แตกต่างจากซิดนีย์มากๆ เพราะว่าสำเนียงมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกัน สำเนียงออสซี่จริงๆอะถ้าให้ไก่ฟังอะบางทีไก่ก็ไม่เข้าใจนะ มันเหมือนพวกเล่นเซิร์ฟอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นพวกแบบออสซี่จ๋าๆ เด็กผู้ชายจ๋าๆอะไรเงี้ย บางทีเขาจะใช้สแลงกันเยอะ ไก่ก็จะไม่ค่อยเข้าใจตอนนั้นนะ แต่ไก่ก็มีความรู้สึกว่าเออ มันก็น่าสนใจอะเพราะว่าถ้าเราเข้าใจมันก็ดี มันก็จะได้คุยกันสนุกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนอีกเมืองหนึ่งก็คือโกโคสที่ไก่เคยไป โกโคสเนี่ยจะเป็น feel เหมือนพัทยาบ้านเราทุกคน ติดทะเล มีบาร์ มีผับอะไรเงี้ยเยอะ วัยรุ่นก็เยอะมากๆนะคะ ตรงที่ไก่เคยไป แล้วก็เป็นเมืองที่เมืองร้อน เป็นเมืองที่ถ้าเทียบกับทัสมาเนีย โกโคสก็คือแบบอากาศคล้ายๆบ้านเราเลย ส่วนอีกอันนึงไก่เคยไปบริสเบนทุกคน บริสเบนเนี่ยเป็นเมืองที่เหมือนแบบเหมือนเมือง education อะสำหรับไก่อะเพราะว่าไก่เคยไปสมัครแอร์ตรงนั้นด้วย แล้วเด็กนักเรียนเยอะ ไก่ไม่รู้ว่าไก่ไปแหล่งนักเรียนหรือเปล่า แต่ไก่จำได้ว่าวันที่ไก่ไปอะนักเรียนเยอะมาก เด็กวัยรุ่นเยอะมากๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นเมืองแบบ education นิดนึงอะสำหรับการศึกษา ไก่มองว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเลือกเรียนไก่ก็คงจะไปเรียนตรงนั้น อย่างคำถามต่อมานะคะ ถามไก่มาว่าอ้าวแล้วเมืองไหนที่เหมาะกับ การเรียนมากที่สุด เมืองไหนที่เหมาะกับการฝึกภาษามากที่สุด ส่วนตัวแล้วไปที่ไหนไม่ได้เป็นผลกับตัวไก่นะ ไก่คิดว่าการฝึกภาษามันอยู่ที่เรา ไม่อย่างนั้นจะมีคนไทยบางคนที่เรียนอยู่โรงเรียนไทย บางคนเรียนอยู่โรงเรียนแบบโรงเรียนไทยธรรมดา เขายังพูดภาษาอังกฤษได้เลย นั่นหมายถึงว่าเขามีความขยันอะเวลาเราขยันหรือตั้งใจกับสิ่งไหนไก่เชื่อว่าทุกคนทำได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ค่อยมีวินัยตรงนี้ แล้วก็เป็นคนที่โฟกัสอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพาตัวเองอะไปอยู่ในจุดที่รอบข้างมันบังคับให้ต้องทำให้ได้อะนึกออกไหมไก่ก็เลยตัดสินใจพาตัวเองมาอยู่ที่ออสเตรเลีย เนื่องจากว่าอย่างน้อยอะเวลาต่อให้ไก่ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษกับคนไทยก็ตาม แต่เวลาที่ไก่ไปซื้อของซื้อข้าวอะไรเงี้ย ไก่ก็ยังต้องพูดภาษาอังกฤษอยู่ อย่างน้อยนิดนึงในแต่ละวันไก่ก็ได้ฝึกแล้วอะทุกคนนึกออกปะมันเลยทำให้ไก่มีความรู้สึกว่าอยู่เมืองไหนมันก็เหมือนกัน ถ้าเราอะไม่ได้เอาตัวเองไปอยู่แต่กับสังคมไทยเยอะๆ ไก่เคยพูดไปในคลิปที่ผ่านมาบอกว่า ถ้าเกิดว่าทุกคนอยู่บ้านกับคนไทยอยู่ได้ แต่ทุกคนห้ามทำงานกับคนไทย ถ้าทุกคนอยากทำงานกับคนไทย ทุกคนทำได้ แต่อย่าอยู่บ้านกับคนไทย ถ้าเกิดจุดประสงค์ของทุกคนคือการมาฝึกภาษา ทุกคนก็ต้องทำแบบนี้ ถ้าทุกคนมาแล้วทุกคนมีแต่เพื่อนคนไทย ไม่ hang out กับเพื่อนฝรั่งเลย มันไม่ได้นะทุกคน ไก่บอกเลยว่ามาเปลืองเงินอย่ามา <laughs> อันนี้เรื่องจริง สำหรับตัวไก่ตอนนั้นไก่จำได้ตอนที่เรียนภาษาไก่จะมาฝึกการบ้านทุกครั้ง แล้วไก่ก็เคยทำงานร้านไทยอยู่เป็นปีๆ แต่ตอนนั้นไก่ก็อยู่กับเพื่อนคนไทยด้วย มันเลยทำให้ภาษาอังกฤษของไก่เนี่ยจากประสบการณ์นะ ได้แค่เพื่อทำงาน แต่ไม่ได้เพื่อการสื่อสารเวลาเราไป hang out กับเพื่อนฝรั่งมันทำไม่ได้ ไก่พูดไม่ได้ สรุปเลยก็คือมาเมืองไหนก็ได้ แต่มันอยู่ที่ตัวเราเนาะอย่าไปโทษสถานที่ อย่าไปโทษสิ่งของ อย่าไปโทษนั้นโทษนี่ ถ้ามันไม่เริ่มที่ตัวเองมันก็ทำไม่ได้ อย่าคิดว่ามาซิดนีย์แล้วคนไทยเยอะเราจะไม่เป็นภาษาไม่จริง เพราะคนไทยที่มาซิดนีย์เก่งภาษาทำงานเก่งเยอะเยอะมาก เก่งกว่าไก่เยอะมากๆก็มี เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่คนนะคะ ทุกคนถามไก่มาว่าอ่ะแล้วเมืองไหนอ่ะเหมาะสำหรับการทำงานสำหรับตัวไก่ถ้าทุกคนไม่ได้คิดอนาคตว่าจะเอา PR Citizen เนี่ยทุกคนมาซิดนีย์ก็ได้เพราะงานเยอะจริง ๆสำหรับตัวไก่งานที่ซิดนีย์หางานง่าย แต่ไก่จะบอกก่อนอย่างหนึ่งก็คือ ทุกคนอย่าลืมนะว่าถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานต่างประเทศอะค่ะ เวลามาทำงานเรซูเม่ของเรา ก็จะแบบ ดูใสๆดูสะอาดสะอาดนั่นหมายความว่าเราอาจจะยังเลือกงานไม่ได้หรือเปล่าในช่วงแรก เพราะฉะนั้นเขาให้เรามาทำอะไรอะเราก็ต้องทำไปก่อน ไก่เนี่ยเคยแม้กระทั่งไป drop เมนู คือแจกใบปลิวตามบ้าน ไม่เลือกงานอะมันก็ทำได้ ทุกคนนึกออกไหมอย่างไก่ตอนนั้นอะ60 ดอลอะถือว่าเยอะมาก 70 ดอลถือว่าเยอะมาก ไปเดินแจกใบปลิวชั่วโมง2ชั่วโมงไก่ก็ได้เงินนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นไก่ถึงบอกว่าถ้ามาซิดนีย์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนมาแค่มาเก็บเงินเฉยๆ แล้วก็กลับบ้านกลับไทยอะ เหมาะมาก คิดว่าทุกคนจะมาเอา PR มาเอา Citizen หรือมีแผนระยะยาวกับตัวเอง ให้ไปที่อื่นเลย แล้วหลายคนเอาบอกว่าอะมาซิดนีย์ก่อนได้ไหมแล้วค่อยย้าย ทุกคนมันกว่าเราจะปรับตัวเข้ากับเมืองเมืองหนึ่งได้ประเทศหนึ่งได้เนี่ย มันใช้เวลา ถ้าทุกคนมาในเดือนแรกอะ่ะมันจะมีความสุขมากเว้ยมันจะแบบทุกอย่างมันจะดูแปลกตาสำหรับทุกคนมาก ทุกอย่างมันจะดูแบบโหยสนุกจังเลยทำงานสนุกมากเลยได้เงิน ช่วงเดือนแรกมันจะเป็นเดือนที่ challenge ตัวเองอะแบบเป็นทำอะไรก็สนุกไปหมด ซื้อของดูนู่นดูนี่มันดีไปหมดเดือน2เดือนแรกนะเข้าเดือนที่3อะมันจะเป็นเดือนที่ เรารู้สึกเราเหนื่อยแล้ว เพราะว่าเดือนแรกอะให้ทำงาน7วัน7คืนอย่างไงยังไงทุกคนก็ทำไหว เพราะมันยังมีไฟ หลังจากนั้นอะสุขภาพร่างกายเรามันก็จะเริ่มแย่ลงแย่ลงเพราะเราทำงานหนัก หลังจากนั้นทุกคนก็ต้องคิดแล้วว่าเฮ้ยแม่งกูทำอย่างนี้ต่อไปไม่ได้ละกูต้องหาหนทางอื่นละและตอนนั้นน่ะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะคิดได้อะก็มีความ ผูกพันกับสถานที่และบุคคลที่อยู่ตรงนี้แล้วอ่ะมันทำให้การที่ทุกคนจะตัดสินใจย้ายไปที่ไหนมันจะลำบาก เพราะฉะนั้นคิดดีๆ ถ้าอยากมาเอา PR ไก่ขอไม่แนะนำให้มาซิดนีย์มันยากมากมันเสียเวลา แล้วเงินก็คือแบบต้องจ่ายเยอะมากในการทำไอ้พวกนี้นะคะ ก็ลองเอาเมืองอื่นเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ ก่อนที่ จะตัดสินใจมาซิดนีย์นะ อย่างเพื่อนไก่คนนึงย้ายไปควีนสแลนด์ พี่ฟ้าย้ายไปแล้ว เขาบอกไก่ว่าที่ชอบมาก เพราะว่าชีวิตมันต่างกับซิดนีย์เลยไปทำไมมันต่างกันวะอยู่ซิดนีย์มาก่อนไก่ จะเข้าปีที่ 7แล้วมั้งรวมปีเนี้ย แล้วเขาเพิ่งย้ายไปควีนสแลนด์ปีที่แล้ว เขาบอกว่าอยู่ซิดนีย์อ่ะทุกอย่างมันรีบไปหมดเลย เราต้องรีบตื่นรีบกินรีบนอน มันเร่งอ่ะลูกค้าเราอ่ะไม่มีการรอนะทุกคนเขารอเราไม่ได้เลยจริง ๆ มันเลยทำให้เราอ่ะเหมือนมีความเครียดสะสม แต่พอไปควีนสแลนด์อ่ะมันเป็นเมือง slow life มันเป็นเมืองสำหรับแบบ คนที่เขา retire อยู่กัน <laughs> อย่างเงี้ย มันก็เลยจะทำให้มีความ slow ช้า ทุกคนรู้จักคำว่ารอ <laughs> ซิดนีย์เนี่ยจะเร็วไม่รู้เร็วไปไหนอะคือรีบกันไปไหนวะไม่เข้าใจ แต่ก็นั่นแหละมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่ไก่ได้รับมาจากเพื่อนๆหลายๆคนนะ ว่าทำไมไก่ถึงไม่เอา sponsorship เริ่มต้นมาจาก เด็ก drop เมนู แล้วไก่ก็ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ไก่ก็จำได้ว่าทุกๆปีของการมาอยู่ซิดนีย์ของไก่อะ6 ปี 7 ปีแล้วเนี่ย ไก่ชีวิตไก่มันมีความเปลี่ยนแปลง ไก่เริ่มมาจากเด็กเสิร์ฟใช่ปะแล้วไก่ก็มาทำกาแฟ หลังจากนั้นเขาก็ดันให้ไก่มาเป็น supervisor เป็นผู้ช่วย manager ชีวิตไก่อะมันมีความเปลี่ยนแปลงเสมอ ไก่ได้รับโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอในการที่จะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ เหตุผลหลักของการที่ไก่ไม่รับสปอนเซอร์วีซ่านะก็คือไก่ไม่อยากจะเอาตัวเองไปผูกติดอยู่กับใคร ไก่กลัวว่า ไก่อะจะพลาดโอกาสงานในอนาคต เนื่องจากว่าการที่ทุกคนทำ sponsorship visa นะคะ ทุกคนไม่สามารถไปทำงานอื่นได้นะ ถ้าทุกคน sign contract กับเขาแล้วอะทุกคนต้องทำงานแค่ที่นั้นที่เดียว ถ้าเขาบอกให้ทุกคนมาทำ7 วัน ทุกคนก็ต้องมาทำ7 วัน แต่ตามหลักแล้วนะคะทุกคนการทำงานแบบ full time แบบ sponsorship visa เนี่ยทุกคนจะต้องทำงานได้แค่ 37.5 ชั่วโมงต่อ1 week นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าทุกคนทำงาน overtime ตรงนี้ไปอ่ะร้านเขาต้องจ่าย แต่ตัวไก่เนี่ยจากประสบการณ์ที่เพื่อนไก่เคยทำ full time แล้วก็ทำสปอนเซอร์มาแล้วอ่ะบางทีเพื่อนเขาก็ได้รับการหยวนจากทางร้านเยอะไปหน่อย เพื่อนหลาย ๆ คนที่ทำ full time ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นร้านไก่นะ ไก่มองว่าเพื่อนแต่ละคนไม่มีความสุขในการทำงานเลย หลังจากที่เขาหลวมตัวเข้าไปทำงานแล้ว เขาเหมือนต้องทำงานด้วยความจำเป็น ด้วยความแบบขมขื่นอะเพราะว่าหนึ่งเลยคือเขาไม่สามารถลาออกได้นะทุกคน ถ้าลาออกปุ๊บวีซ่าเขามีปัญหาทันที แล้วสองเลยก็คือ ถ้าเกิดเจ้านายทำงาน overtime แบบให้ทำเกินชั่วโมง2ชั่วโมงอะทุกคนนึกออกไหมว่าเราก็คงจะไม่ไปบอกร้านหรอกว่าจ่ายเพิ่มนะ แต่ตามหลักแล้วมันต้องจ่าย แต่ด้วยความที่เหมือนเรามีอะไรมาค้ำคออยู่ว่าเขากำลังจะช่วยเหลือเราในการทำ PR งั้นไม่เป็นไร2ชั่วโมงไม่เป็นไรหยวนๆกันไป2ชั่วโมงเนี่ย ถ้าสมมติว่าบางคนได้เงินชั่วโมงละ30ดอล2ชั่วโมงก็60ดอลแล้วนะทุกคนนึกออกปะไก่ก็เลยมีความรู้สึกว่าไก่จะไม่เอาตัวเองไปผูกติดอยู่กับอะไรพวกนี้อยากมีความสุขกับการทำงาน แล้วก็อยากจะมีความสุขในการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศของไก่ นี่คือเหตุผลหลัก ส่วนเหตุผลรองก็คือไก่มองว่าการทำงานแบบ casual แบบที่ไก่ทำอยู่เนี่ยนะคะ ได้ไก่เป็น student แล้วไก่ทำอยู่นี่นะ ไก่ได้เงินเยอะกว่า full time แล้ว tax มันก็ไม่ได้เสียเยอะเท่าไหร่ ไก่ก็เลยมองว่าชีวิตไก่มันมีความ freedom มากกว่า มีความหลวมมากกว่าการที่ไก่จะเอาตัวเองไปผูกมัด แล้วอีกเหตุผลหนึ่งเลยที่ไก่รู้สึกว่าไก่ไม่อยากจะ take อะถ้าเกิดว่าไก่ take offer ของเขาไปประมาณ 2 ปีที่แล้ว ไก่จะได้อยู่ฟรีเฉยๆนะแค่ 2 ปี แล้วหลังจากนั้นไก่สามารถ redo ได้นะคะ แต่ว่าไก่ยังต้องอยู่ได้แค่อีกประมาณ 2 ปี แล้วตอนนั้นเหมือนไก่จำได้ว่า condition ของมันก็คือไก่สามารถทำงานอยู่ร้านนี้นะคะ แค่ร้านเดียวนะ 2 ปีฟรีๆ โดยที่ไก่ไม่ต้องจ่ายเงินค่าเทอม คนนึกดูดิว่าอีก 4 ปีข้างหน้า ไก่ก็คงจะไม่ทำกาแฟหรอปะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นไก่มีความรู้สึกว่าตัวไก่เองอะต้องพัฒนาไปมากกว่านี้ ไม่ว่าจะทางด้านไหนก็แล้วแต่ไก่จะเอาตัวเองไปจมอยู่กับที่เดิมไม่ได้ นั่นคือเหตุผลหลักของไก่ ส่วนเหตุผลรองก็คือที่ไก่หางานหาเงินเพื่อที่จ่ายค่าเทอมมันก็ไม่ได้ทำให้ไก่เดือดร้อนอะไร ตอนนั้นนะ แค่ไก่ไม่ได้มีเงินเก็บเยอะเท่านั้นเอง ร้านที่ทุกคนเพิ่งดูคลิปไปเนี่ยไก่ก็เพิ่งลาออกแล้วนะคะ ไก่ก็เพิ่งลาออกจากเขาไป 6 ปีผ่านไปแล้วที่ไก่ทำงานกับบริษัทนี้ เป็นบริษัทที่สอนอะไรไก่เยอะมาก ไก่เรียนรู้งานทั้งหมดด้าน hospitality ด้านการ manage คนหรือว่าการทำงานกับคนเขาสอนไก่ดีมากๆ แต่ดูดิตอนนี้อยู่ดีๆ วันหนึ่งไก่ก็ลาออกเอาดีๆนะ ไก่ไม่ได้เคยคิดเลยนะว่าไก่จะลาออกจากร้านเนี่ยเพราะไก่ทำงานกับเขามา 6 ปีแล้วแต่สุดท้ายอะไรก็ไม่รู้มาโดนใจให้ไก่รู้สึกว่าไก่อยากจะไปได้มากกว่านี้ไก่อยากจะไปไกลกว่านี้ ลองคิดสภาพว่าถ้าวันนั้นไก่ take sponsor ไปอ่ะ ไก่คงจะติดอยู่แต่กับที่เดิม เรียนรู้งานกับคนเดิม ไก่ก็คงไม่ได้โตไปกว่านี้ตัดสินใจลาออกไปเพราะไก่ too comfortable กับทุกคนที่ทำงานไก่เกินไป มันไม่ใช่แล้วอะควรจะต้องออกไป challenge ตัวเองแล้วไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไปเจอคนมากมาย ได้รับโอกาสใหม่ๆ connection ใหม่เลยอยากจะบอกทุกคนว่าที่ทุกคนมาแล้วได้สปอนเซอร์จากร้านร้านหนึ่งอะทุกคนจะอาจจะต้องจ้างทนาย ทั้งเป็นคนไทยคนต่างชาติใครก็แล้ว แต่ถ้าทุกคนอ่าน contract เขาไม่ละเอียดไม่เรียบร้อยอะ่ะมันไม่ได้นะทุกคนมีหลาย ๆ คนมาก ๆ ที่ตัดสินใจทำสปอนเซอร์แล้วไม่ได้มีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำขมขื่นหนำซ้ำบางทีโดนโกงด้วยอะ่ะไก่ก็ไม่อยากให้ตัวเองไปเจอปัญหาอะไรแบบนั้นอะ่ะอย่าเพิ่งตอบตกลง เพียงเพราะว่าไม่อยากจ่ายค่าเทอม ดูดีๆ ลองเอาตัวเองไปทำงานก่อน ตัวเองอาจจะไม่ได้ชอบก็ได้ ถ้าเกิดตอนนั้นมันอาจจะสายไปแล้วนะทุกคน ทุกคนไม่สามารถออกจากงานได้นะ ถ้าทุกคนลาออกไปแล้วเขาสามารถตัดวีซ่าทุกคนทันทีได้เลยนะคะ ยังไงก็ใจเย็นๆ แล้วก็อ่านดีๆนะ โอเค ก่อนที่ <laughs> เมมไก่จะเต็มอีกแล้ว ยังไง เดี๋ยวไก่ขอตัวไปก่อนนะทุกคน ไก่มีเพื่อนมาจากเมลเบิร์น เดี๋ยวจะไป hang out กับเพื่อนซะหน่อย ยังไงไก่ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ไก่นะ ทั้งเพื่อนๆหลายคนน่ารักมากทักไก่มาทางอินสตาแกรมมาให้กำลังใจไก่ แล้วก็คอมเมนต์ถามคำถามไก่อะไรเงี้ยไก่ก็ดีใจแล้ว บางคนยังคอมเมนต์มาให้กำลังใจไก่อีก ไก่นี่อยากจะไปตัดคลิปตอนนี้เลย ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไก่ด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ